สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาผ่าเครื่องตัดหญ้านะครับอันนี้เป็นเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง ครับสภาพก็มาอย่างนี้เลยครับอะไรก็ไม่มีฝาปิดน้ำมันอย่างนี้ครับมาอย่างนี้เจ้าของเครื่องเขาจะเอาทิ้งครับเขาบอกว่าถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมฝาครอบรางสตาร์ทก็ไม่มี เดี๋ยวต้องหาของเก่าใส่ต้องผ่าเครื่องครับเพราะว่ามันติดนะครับจานไฟติดครับ อย่างนี้ครับ ไม่หมุนแล้วนะครับครับลูกสูบติด เพราะว่า เขาเอาทิ้งไว้นานแล้วนะครับ สงสัยน้ำเข้านะครับน้ำฝนเข้าแล้วก็จะเข้าสนิมปืน ก้านลูกปืนเข้าเวียงอาจจะติดได้นะครับ ไม่มีหัวเทียนปิดนะครับ มาผ่าเครื่องก่อนครับเวลาผ่าเครื่องผ่ายังไงนะครับพี่น้องบางคนไม่เคยผ่าไม่เคยเอา แยกเครื่องนะครับรอยตรงที่ ท้องอ่างนะครับต้องแยกออกจากกันนะครับสองข้างนะครับ ตัวที่ยากที่สุด ของการผ่าคือตัวนี้ ถ้าออกไม่เป็นก็โครงแตกได้นะครับเครื่อง ครับสองจังหวะ ชมให้จบคลิปครับ ต้องทำได้นะครับ น็อตทุกตัวนะครับสนิมจับแน่นหมดเลยนะครับ ว่าหัวกุญแจมันเสียก่อน คีมล็อกช่วยครับ ถอดยังไม่ออก มันติดแน่นครับจานไฟแต่ว่าก็ต้องล็อกไว้ก่อนนะครับ ก็เอาเชือกนี่แหละครับล็อก หัวเทียน ล็อกของลูกสูบ ถึงว่ามันจะติด แหวนติดอะไรก็ไม่เป็นไรครับเราอัดไว้ดีกว่านะครับ เผื่อว่ามันจะหลุดขึ้นมาได้ให้มันอัดเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นเบอร์สิบครับ น็อตมันแน่นทุกตัว มันก็อย่างว่าครับเครื่องเขาทิ้งนะครับ แต่ว่า เจ้าของเครื่องว่าอยากลองของดูว่ามัน จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง ใส่น็อตกระแทกดูครับใส่น็อต แน่น แน่นมากครับ อย่างนี้ต้อง เปลี่ยนแผนครับ ใช้ตัวดูดครับ ต้อง เอาน็อตจับก่อนครับ เพื่อไม่ให้น็อตเกลียวในมันเสียนะครับ ดูดออกเลยครับ อ้าวหลุดแล้วครับหลุดแล้ว น็อตตัวนี้ครับที่ออกไม่ไม่ได้นะครับตอนแรก ก็เลยมาถอดจานไฟออกก่อนครับ ต้องเอาคีมล็อกครับจับ โอเคครับออกได้แล้วครับ แน่นครับยอมรับเลยครับแน่นมากเลย คอยก็ คิดว่ายังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาขัดตอนประกอบนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวสายหลุดก็ ใส่ใหม่นะครับ ริมล็อกออกก่อนครับตัวนี้ต้องเอาออกนะครับเวลาผ่าเครื่อง ตัวนี้ครับ ก็ยังมีคลัตช์ครับต้องมาถอด ชุดคลัตช์ออกนะครับ เดี๋ยวต้องมาใส่สลัก ล็อกอีกก่อนครับ เชือกเหมือนเดิมครับ เสื้อสูบติดครับแต่ว่า ล็อกไว้ก่อนนะครับ เวลาเราหมุนอาจจะ คลายตัวได้นะครับ เป็นตัวช่วย อันนี้ก็เบอร์สิบเหมือนกันนะครับ ก็มาคลายออกเลยครับ ตัวนี้ออกง่ายหน่อยครับ แล้วก็มาเอาคลัตช์ออกครับ สปริงคลัตช์ตัวนี้ก็ขาดหายนะครับไม่มี มีสองตัวตัวที่สามหายไปแล้วถอดคลัตช์นะครับมันก็แน่นเหมือนกันนะครับ ผมจะเอาน็อต หมุนใส่กับลูกของแกนข้อเหวี่ยงนะครับ ถ้าดูดก็มันก็ไม่ได้ครับมันมันชิดครับ มันชิดมาก ต้องเอาเชือกนะครับ เชือก รัดข้างล่างนะครับ แล้วก็จะกระแทกน็อตตัวนี้นะครับ ก็ตีประมาณนะครับ มันก็แน่นมากนะครับ นะครับ หลุดออกมาแล้วครับ ก็คลายน็อตก่อน ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเอาน็อตสี่ตัวนะครับ ของเสือสูบออกนะครับ นะครับก็ มากระแทกออกครับถ้าถอดมืออย่างนี้มันไม่ออกครับ นี่ครับเห็นไหมมันไม่ออกนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยทำนะครับบางทีก็บอกว่าถอดไม่ได้นะครับ ทำยังไงจะถอดได้นะครับ ตัวนี้ก็แหวนติดด้วยนะครับ ถ้าออกไม่ได้เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันช่วยนะครับ น้ำมันเลี้ยงไปก่อน เราหาไม้นะครับ กระแทก นะครับ นี่ครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาดูนะครับ นี่ครับ ดูครับ มันมีน้ำนะครับ มันก็เลยแดงเลย แหวนติดเพราะสนิม เสือสูบยังยังดีอยู่นะครับ ยังดีๆอยู่ครับไม่เป็นไร อย่างนี้โอเคครับใช้ได้เลย ต้องเอาลูกสูบออกก่อนนะครับ ปิ้นล็อกนะครับมีปิ้นล็อกอยู่กับ ตัวสลักนะครับ ก็คัดออกมาเลยครับ นี่ครับ เวลาเราคัดสลักก็ให้เอามือช่วยบีบด้วยมันจะกระเด็นหายนะครับ จากนั้นก็ กระแทกออกนะครับ แล้วก็ดัน จันออกไปครับ ครับจะมีสลักอีกตัวอยู่ข้างข้างในเหมือนกันครับ แต่ว่าเราไม่เอาออกก็ได้เราผลักผลักแกนนะครับ ครับ แน่นเลยครับ มันแน่นครับต้อง กระแทกออกครับ ปกติมันออกง่ายนะครับ ออกมาแล้วครับ สนิม แดงหมดครับแดงหมด ลูกปืนก็ ยังใช้ได้ครับ ยังแน่นดีอยู่ต้องล้างนะครับแต่ว่ามัน มันจะมีสนิมนิดหน่อย ต้องล้างน้ำมัน อันนี้ ไม่ออกนะครับ ต้องถอดมาแช่น้ำมันก่อน นี่ก็ต้องมาถอด น็อตสี่ตัวนะครับ โอ้โห ดูสิครับ เป็นยังไง อันนี้มันมันโดนน้ำครับเครื่องที่ถอดหัวเทียนไฟออกนะครับน้ำเข้า เดี๋ยวทิ้งนาน สนิมเขอะ รีด ลิ้น ตัวนี้มันจะ ใช้งานได้ไหมยังไม่รู้นะครับ ต้องมาล้าง อันนี้มันเป็น ลิ้นของไอดีครับปิดเปิดเป็นวาล์ว ติงขึ้นลงนี้นะครับสองตัวนะครับ นี่ครับ ต้องมาล้างก่อน ทีนี้ก็มาเอาน็อต สี่ตัวนี้ออกครับ น็อตสี่ตัวครับที่ยึดโครงนะครับ มาจุด สำคัญของเครื่องนะครับที่เราจะต้องผ่าออกนะครับ จุดนี้นะครับ ที่เราเรียกว่า ผ่าเครื่องนะครับ ต้องผ่าจุดนี้ ถึงจะเอาออกได้ครับ เอาแกน ข้อเหวี่ยงออกได้ นะครับ เราต้องดูนะครับ ที่จะเอาออกตัวนี้มีบ่าใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นบ่านะครับตัวนี้มัน มันเล็กนะครับ บ่ามันเล็ก แล้วก็เอา หาไม้อะไรมาลองอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับมันจะ เป็นไม้เป็นบ่าเข้าไป ปกติจะใส่สองทางนะครับที่มือจับแต่อันนี้ไม่มี ผมจะจับอีกด้านนะครับ เวลากระแทกครับ เกลียวในของเกลียวของแกนคอเหวี่ยงจะไม่เสียนะครับ ต้องใส่ก่อน ดูนะครับ เวลา จะผ่าออกนะครับ มือนี้จับ กระแทกนะครับ กระแทกออกไป นะครับ เห็นไหมครับ ที่ออกไปแล้ว อันนี้ แดงหมดเลยครับ ต้องไปล้างน้ำมันดีๆก่อน ต้องมาเช็คดู ครับว่าลูกปืน มันจะได้ไม่ต้องล้างก่อน บางทีสนิมกิน มันก็ อาจจะน้ำมันล้างได้นะครับ แน่นเลยครับ ลูกปืน ติดหมดเลยครับ ข้อเหวี่ยงก็ลูกปืนก้าน ตัวล่างครับก็ติดครับ ต้องมาแช่น้ำมันก่อนนะครับมาทำความสะอาดแล้วก็ มาใส่น้ำมันเครื่องดู นี่มันติดมันติดเพราะว่ามันเป็นสนิม นะครับ สำหรับผ่าเครื่องนะครับต้องเอาออกแบบนี้นะครับพี่น้องที่ยังไม่เคยทำนะครับสำหรับช่างๆก็ดูเพลินๆไป นะครับผู้ที่ยังไม่เคยทำก็ต้องเอาไป เป็นแนวคิดนะครับก็คลิปที่ยาวไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับผมจะทำคลิป ต่อไปอีก เป็นคลิปที่สองคลิปประกอบเครื่องนี้นะครับว่ามันจะติดใช้งานได้ไหมผมจะไม่ซื้ออะไรครับผมจะเอา ลูกปืนตัวเก่าหมดเลยครับผมจะไปล้างครับเช็ด ให้สะอาดรูดน้ำมันเครื่องน้ำมันสองทีลื่นดีๆครับแล้วจะมาประกอบเป็นคลิปที่สองต่อไป ครับก็เกือบจะลืมไปแล้วไม่ได้ทำการ ถอดลูกปืนให้ดูครับ นะครับผ่าเครื่องแล้วเวลาจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับถอดเปลี่ยนแบบไหนนะครับ อันนี้ล้างนะครับ แล้วก็มาถอดตัวนี้แล้วก็มาคิดได้ครับจะมาถอดให้ดู นะครับพี่น้องที่ไม่เคยเอาออกนะครับจะออกแบบไหนนะครับ ก็ดูดูนะครับ ถอดลูกปืนถอดซินนะครับจะเปลี่ยน เอาซินออกก่อนนะครับ ก็ออกยากหน่อยครับแต่มันก็ออกนะครับ ครับวิธีถอดนะครับ ปากก็จะเสียแล้วเลยครับ ถ้าถอดอย่างนี้นะครับ ก็มา ถอดลูกปืนนะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงถอดแบบไหนนะครับ ก็ทำไม่ยากครับ เราก็เอา ด้าน ของท้องอ่างนะครับ ข้างใน คว่ำลงครับ คว่ำลง ด้านนี้เป็นด้านที่เราแกะ ซินนะครับ เมื่อกี้ มีเหล็กอะไรนะครับ ก็ได้ ให้มาตอกพอดีกับวงตัวนี้นะครับ วงของลูกปืนนะครับ อันนี้บล็อกตัวนี้พอดีครับ วางลงไปครับ วางลงไป เพราะว่าข้างล่างมัน พอดีเสมอกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็ไอ้เหยียบเลยครับ จะหลุดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ เวลาเปลี่ยนก็ เอาเข้า ด้านเดิมนะครับ เราจะมีบ่านะครับ ลูกปืน ล็อกอยู่นะครับ ด้านนี้ก็ เป็นที่ใส่ซินนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังทำไม่เป็นไม่เคยทำนะครับ ผ่าเครื่องนะครับ ถ้าอยากทำเองครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ เปลี่ยนลูกปืนก้าน เปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่สละ เวลาอันมีค่านะครับ มาชมคลิป ผ่าเครื่องกันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ